สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่กับ ISUZU D-MAX นะครับ 4 ประตูตัว M นะครับทำการตลาดด้วยกัน 3 รุ่นย่อยนะครับ จะมี 1.9 ขับ 2 3.0 ขับ 2 และ 3.0 ขับ 4 นะครับ ราคาก็มี 3 ราคา มี 2 เครื่องยนต์นะครับ 1.9 และ 3.0 นะครับท่านผู้ชม มาพูดถึงเรื่องราคาก่อนครับ ราคา 1.9 ขับ 2 นะครับ ราคาที่ 178,000 บาทนะครับ คันนี้เครื่องยนต์ 3.0 ขับ 2 นะครับ ราคา 1,109,000 บาท และตัวท็อปสุดขับเคลื่อน4ล้อนะครับ 1,217,000 บาท มากับเครื่องยนต์ 1.9 และ 3.0 ครับ เครื่องยนต์ 1.9 150 แรงม้า 350 นิวตันเมตรนะครับ เครื่องยนต์ 3.0 ก็ 190 แรงม้า 450 นิวตันเมตรนะครับ จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับท่านผู้ชม ตัวนี้ระบบความปลอดภัยไฮเทคมากมายนะครับท่านผู้ชมเริ่มต้นที่เซ็นเซอร์หน้า4หลัง4เตือนชนด้านหน้าเบรกอัตโนมัติด้านหน้า blind spot RCTA มีมาให้นะครับแอร์แบ็กมีมาให้ 6 ใบคู่หน้าด้านข้างและม่านถุงลมนะครับระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ ระบบเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติมีมาให้นะครับท่านผู้ชม ตัวนี้เป็นไฟโปรเจคเตอร์ bi-beam LED นะครับ ไฟตัดหมอกเป็นแบบ LED ไฟเลี้ยวยังเป็นหลอดอยู่นะครับท่านผู้ชม ก็รุ่นนี้ก็จะมีระบบ Turn Assist With ด้วยนะครับท่านผู้ชม เบรกฉุกเฉินอัตโนมัติขณะเลี้ยวขวาและรถสวนทางมานะครับท่านผู้ชม ก็กุญแจก็เป็นแบบนะครับ auto lock walk away นะครับเดินออกห่างตัวรถมันจะล็อกให้เลยนะครับท่านผู้ชม มีรีโมทสตาร์ทด้วยนะครับท่านผู้ชมตัวนี้ก็กระจังหน้าแบบโครเมียมนะครับสองชั้นแซมด้วยสีเทาตัดสลับกับสีโครเมียมนะครับท่านผู้ชมสวยงามทีเดียวครับท่านผู้ชม ก็รุ่นนี้ความปลอดภัยเทคมากมายนะครับ อย่างที่ผมบอกเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ เปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติ ที่ปัดน้ำฝนเป็นแบบอัตโนมัติเช่นเดียวกันครับท่านผู้ชม ไปดูล้อแม็กกันดีกว่าครับว่าล้อแม็กเขาให้ซีรีส์ยางอะไรกันมาครับ2560 R18 นะครับรัดด้วยยาง Bridgestone Dueler High Terrain นะครับท่านผู้ชมนี่แม็กสวยดีเดียวครับท่านผู้ชม ปัดเงา two-tone นะสีเงินสลับกับสีเทานะครับท่านผู้ชมนี่ โอเคเลยสวยทีเดียวครับ ก็หน้าดิสหลังน้ำนะครับช่วงล่างด้านหน้าอิสระปีนกคู่ช่วงล่างด้านหลังแหนบซ้อนแผ่นนะครับท่านผู้ชมตัวนี้ก็สวยงามครับไฮแลนเดอร์อยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนี่ ก็ถ้าเป็น4ประตูก็จะมีรุ่น LDA เป็นตัวเริ่มนะครับ ตัว Z ZP และตัว M นะครับ ตัวนี้คือ line up ที่ท็อปสุดเลยนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 3.0 ขับ2ครับ ถ้าคุณไม่ได้เน้นไปลุยไปซิ่งไปซ่า คุณก็เอาขับ 2 พอนะครับท่านผู้ชม ถ้าคุณเน้นซิ่งนะครับ เน้นลุยป่านะครับ คุณต้องไปขับ 4 เลยนะครับ 1,217,000 บาทนะครับ กระจกสีเดียวตัวรถพร้อมไฟเลทที่กระจกมองข้างครับ ก็ตัวนี้ก็สีดำด้านนะครับสำหรับชายกันชนด้านล่างมือจับเป็นแบบโครเมียมพร้อมปุ่ม keyless ปุ่มสตาร์ทเนี่ยให้เฉพาะ ZP กับตัว M เท่านั้นนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ X Series ยกสูงนะครับ ปุ่มสตาร์ทได้3รุ่นนะครับ มาในข้างตัวยกสูงมีมาให้เท่านั้นนะครับ ตัวเตี้ยไม่มีนะครับ ก็นี่เหมือนด้านหลังเลยเนาะนี่ลายเดียวกันนั่นแหละนะครับท่านผู้ชมไปดูด้านหลังกันดีกว่ามีอะไรกันบ้างครับ ไฟท้ายก็เป็นแบบ Dual Sonic 2ชั้นนะครับปักคำว่า M ไว้ ก็จะมีตัว LDA นะครับ ตัวเริ่มต้นตัว Z ตัวกลาง ZP ตัวรองท็อปนะครับ และตัว M ตัวท็อปสุดนะครับท่านผู้ชม นี่ก็จะประมาณนี้เลยนะครับท่านผู้ชม ก็มือจับเป็นแบบโครเมียมพร้อมกล้องนะครับ น่าเสียดายรุ่นนี้ยังไม่มีกล้องรอบคันนะครับ มีเพียงกล้องถอยตัวเดียวเท่านั้นนะครับ มากับหน้าจอขนาด 9 นิ้วนะครับ นี่หนักยังไม่มีที่ผ่อนแรงนะครับท่านผู้ชมนะ ติดตั้งเสริมเพิ่มเติมได้นะครับท่านผู้ชมนี่ อึ้งเลยครับ ก็ตัวนี้ก็ไอเบรกตัวที่3แบบ LED นะครับและฝ้าที่กระจกหลังมีมาให้ นะครับ ก็ด้านท้ายก็จะประมาณนี้ DDI ย่อมาจาก Diesel Direct Injection นะครับท่านผู้ชม Diesel Direct Injection นะครับ ก็ ตัวนี้ก็ได้ฝ้าที่กระจกหลังไฟเบรกตัวที่3นะครับ ประมาณนี้แม็กไดเนอร์แถมให้มานะครับกับรถนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นเบาะคูแม็กนะครับ เบาะคูแม็กนี่ให้ ZP นะครับ ตัว M นะครับ มี3รุ่นนะที่ได้ Z ZP และตัว M นะเบาะคูแม็กนะครับ จอดตากแดดมันไม่สะสมความร้อนนะครับ ถึงร้อนก็ร้อนอุ่นๆนะครับ ถ้าแดดจัดๆนะ อันนี้ก็จะประมาณนี้ แอร์นะครับสี่ประตูตัวเตี้ยก็ได้นะ ตัว Z นะ ก็ถ้ายกสูงก็ Z ZP ตัว M นะครับสำหรับแอร์หลังนะครับเบาะนุ่มทีเดียวครับท่านผู้ชมนี่มีปีกรับด้วย นะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับโอ้ belt มันเก็บดีนะครับท่านผู้ชมบางรุ่นนี่นูนขึ้นมาเลยนะครับ นั่งน้ำมันโดนเหลี่ยมนะ รุ่นนี้ก็ ว่าจะชมสักหน่อย นะครับปึ๊บนี่เขาให้ ก็ตอนนี้ยังนูนอยู่นะ อันนี้มันลงไปเลยนะครับท่านผู้ชมนะ ก็จะประมาณนี้ ด้านหลังมีอะไรกันบ้างด้านหลังนี่ด้านหลังมีที่ใส่เอกสาร แต่ยังไม่มีตะขอนะ รุ่นนี้ก็จะทำร่วมกับมาสด้านะครับเครื่องยนต์เดียวกันนะครับ แต่มาสด้าตัวตอนเดียวตัว cab ตัวเตี้ยยกสูงเขาจะไม่ทำ 3.0 นะเขาจะไปทำทีเดียวคือตัว SP เลยนะครับสำหรับมาสด้านะครับ BT 50นะครับคู่แฝดเขานะครับ แต่ยอดขายห่างกันเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมกระจกนะครับออโต้บานเดียวคือฝั่งคนขับนะครับ ตกแต่งด้วยสีดำ Piano Black อันนี้ก็สีเงินนะครับท่านผู้ชมนี่ อันนี้ก็สีเทานะครับ สวยงามทีเดียวนะครับ มือจับมีกี่ที่เอ่ยนะครับ มีตรงนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วตรงนู้นนะครับตรงนี้มีไหม ด้านหลังมี1 2นะครับ3 4ที่หัวนะครับ มั่นคงนะครับ แน่นหนา จับตรงนี้แล้วก็ก้าวขึ้นไปนะครับบันไดก็แน่นหนานะครับท่านผู้ชม ปิดนะครับเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมนี่ ไปดูกันที่ด้านหน้ากันดีกว่ามีอะไรกันบ้างครับท่านผู้ชม มือจับพร้อมปุ่ม keyless และช่องเสียบกุญแจตรงนี้นะครับ ก็ รุ่นนี้ยังไม่ให้รูปเร็วมาเนาะไม่มีรูปเร็ว นะครับ ก็ มาดูตรงที่แผงนะครับ แผงประตู ก็สีดำ Piano Black นะออโต้บานเดียวฝั่งคนขับ ตัวนี้ปลดล็อกรถล็อกรถนะครับ อันนี้ พับกระจกนะครับท่านผู้ชมนะพับได้กลางอยู่ตรงนี้ อันนี้พับ อันนี้กลางนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็ปรับกระจกนะครับ กระจกตัวนี้ฝั่งคนขับคือฝั่ง เรียกตัว R นะหมุนมาเลยนี่ตัว R นะครับ เนี่ยสีขาวมันจะไปตัว R นะ ตรงกลางคือปรับได้แล้วก็อยู่ตรงกลางนะ L คือฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งของคนขับนู้นปรับ L ปุ๊บเนี่ยพอปรับแล้วก็โยกเนี่ยมันดันขึ้นนะครับ ขึ้นลงออกซ้ายขวาได้นะ เนื้อกระจกตัวนี้จะขึ้นบนซ้ายขวาได้นะครับท่านผู้ชมปรับจากตรงนี้เลยนะครับ ก็รุ่นนี้ก็จะมี นี่ที่ปรับนะครับ ปรับระดับไฟถ้าบรรทุกของหนักนะครับ ด้านท้ายด้านหน้ามันจะยกเนาะถ้าไฟมันยกเราก็กดเลื่อนลงมานะ อันนี้ก็ TCS ก็ลื่นไถล auto stop ติดไฟแดงมันจะดับเครื่องยนต์จะดับ แล้วประหยัดน้ำมัน ไฟหน้าออโต้ไฟสูงออโต้มีมาให้ Adaptive Cruise Control มีมาให้นะครับ เริ่มต้นที่ 1.9 1,078,000 นะ ถึงจะได้รุ่นนี้นะ ถ้าเป็นตัว Z นะครับ Z 4ประตูนะครับ แต่ว่า Z ตัว cab เลิกทำแล้วนะ ทำเฉพาะ Z 4ประตูนะ จะมี cruise control ธรรมดา ถ้าคุณจะได้ Adaptive Cruise Control คุณต้องเล่นตัว M เท่านั้นนะครับท่านผู้ชม อันนี้ ก็จะปรับในเรื่องหน้าจอ MID นะครับ หน้าจอตัวนี้แหละนี่ตรงกลางตรงนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ยังไม่มี Paddle Shift นะครับ รุ่นนี้จะมีในตัว MU-X นะสำหรับ Paddle Shift นะครับ หน้าจอก็เป็นแบบ 9 นิ้วนะ หน้าจอ 9 นิ้วเนี่ยให้เฉพาะ 2 รุ่นเท่านั้นที่ได้ใช้นะครับ คือ ZP และตัว M นะ X Series ก็เป็น 7 นิ้วทั้งหมดนะครับ ตัว cab เตี้ยนะครับ ก็เป็นตัวเตี้ยทั้งหมดนะครับ เป็น 7 นิ้วทั้งหมดเลยนะครับท่านผู้ชม ก็มาเฉพาะเกียร์ออโต้อย่างเดียวนะครับสำหรับตัว M นะครับ จะไม่มีเกียร์ธรรมดาให้เลือกนะครับท่านผู้ชม เบรกมือก็เป็นหน้ามือนะครับ ปลายก็เป็นแบบ lead นะครับท่านผู้ชมประมาณนี้ มากับเกียร์อัตโนมัติ 6 speed นะครับท่านผู้ชม ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 3.0 นะ 190 แรงม้า 450 นิวตันเมตรนะครับท่านผู้ชม นี่ครับกุญแจก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูไฟหน้าไฟท้ายว่าสวยขนาดไหนครับ นี่ เดี๋ยวเราไปดู เดี๋ยวเราเก็บตรงนี้ก่อน ช่อง power outlet นะครับ มีมาให้หนึ่งช่องนะครับ อันนี้ก็เชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายได้ด้วยนะครับ ทันสมัยทีเดียวนะครับ รุ่นนี้ นอกจากนั้นก็ยังมีเบาะฟังก์ชันปรับไฟฟ้าแปดทิศทางครับ ให้เฉพาะคนขับนะครับ ถ้าคุณอยากได้เบาะไฟฟ้านะครับ มีเฉพาะตัว ZP กับตัว M 2 รุ่นเท่านั้นนะครับท่านผู้ชม 2 รุ่นนี้เท่านั้นนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวเปิดไฟหน้าไฟท้ายให้ดูนะว่าสวยขนาดไหน คงเห็นตามท้องถนนกันเยอะเลยแหละ แต่บางคนที่มาดูคลิปใหม่ก็อาจจะยังไม่เคยเห็นเนาะ ส่วนน้อยส่วนน้อยเดี๋ยวเปิดให้ดู ขออภัยท่านผู้ชมครับถอดสายแบตออกครับแบกเลย <laughs> ครับไม่เป็นไรนะครับท่านผู้ชมได้เก็บรายละเอียดตรงนี้นิดหน่อยแอร์แบบอัตโนมัติแยกโซนซ้ายขวาอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ก็กรองฝุ่น PM 2.5 เลยด้วยนะครับ ตัวนี้ครับก็จะมี ZP และตัว M 2 รุ่นที่ให้แยกโซนอิสระซ้ายขวานะครับ พร้อมกรองฝุ่น PM 2.5 ด้วยนะครับท่านผู้ชม ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ทันสมัยอีกรุ่นหนึ่งในประเทศไทยนะครับสำหรับกรองฝุ่น PM 2.5 โดดเด่นด้วยที่วางแก้วน้ำนะครับ ให้มาตั้งแต่ตัวเดียวยันตัวท็อปเลยนะครับ อันนี้ดีมากครับตัวนี้ บางรุ่นก็ตัดนะครับ ไม่ใส่ฟังก์ชันนี้เข้าไปนะครับ ประเทศไทยเป็นเมืองร้อนนะครับ น่าจะใส่ให้ทุกรุ่นได้แล้วนะครับท่านผู้ชมนะ อย่ามัวแต่กักกันเลยนะครับ สงสารคนใช้งานครับผม ร้อนก็เอาขวดน้ำไปวางตรงช่องแอร์มันจะเย็นนะครับท่านผู้ชม ทวนระบบความปลอดภัยอีกรอบหนึ่งนะครับเตือนกันชนหน้าเบรกอัตโนมัติหน้า blind spot RCTA มีมาให้นะครับเตือนหนอนนักเรียนมีมาให้นะครับท่านผู้ชม ระบบ Turn Assist With มีมาให้นะครับ ก็รุ่นนี้ก็ถือว่าครบๆนะครับแอร์แบ็กมีมาให้6ใบคู่หน้าด้านข้างและม่านถุงลมนะครับท่านผู้ชม ระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติระบบเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติมีมาให้นะครับ ก็ถือว่าครบๆเลยรุ่นนี้นะครับท่านผู้ชมก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ ถ้าคุณเล่นเครื่องรุ่นใหญ่ๆ ถ้า 1.9 มันอืด คุณข้ามมาเล่น 3.0 คุณจะได้ความกระฉับเฉงเพิ่มขึ้นมา แต่คุณต้องแลกด้วยความกินน้ำมันมากกว่า 1.9 1.9 ได้ความประหยัดน้ำมัน แต่ 3.0 เนี่ยได้ในเรื่องการออกตัวที่ดีมากๆครับท่านผู้ชมนะ ต้องแลกกันนะ ถ้าคุณเลือกแรงคุณต้องไป 3.0 แต่ถ้าคุณเลือกประหยัดคุณต้องเล่น 1.9 คุณต้องยอมรับให้ได้ว่าถ้าคนสายซิ่งเนี่ยมันไม่ทันใจคุณหรอก แต่ถ้าคุณเอาไปทำมาหากินอ่ะ ตอบโจทย์ครับ มันไม่ได้แบบอืดจนขนาดที่ว่าน่ารำคาญนะ แต่ว่ามันใช้ทำมาหากินได้เอางั้นดีกว่านะครับ แต่สี่ประตูสำหรับรุ่นเสี่ยรุ่นเจ๊ใช้รุ่นนี้นะครับล้านกว่าเนี่ยคนธรรมดาไม่มีเงินซื้อหรอกนะครับท่านผู้ชมต้องเป็นรุ่นเจ๊รุ่นเสี่ยเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมนะ ดาวเนี่ยนะสุดๆเลยครับรุ่นนี้ 10%ก็ฟาดก็ไปหลายบาทอยู่นะรุ่นนี้นะครับ ก็คนธรรมดาก็อย่างเราๆเนาะก็ทำหาเช้ากินค่ำเนาะก็รุ่นเริ่มต้นรุ่น SDA ก็น่าจะตอบโจทย์ในหลายๆคนนะครับสำหรับวัยรุ่นสร้างตัว แต่ที่พามาชมคือสร้างแรงบันดาลใจนะครับสำหรับคนที่อยากได้ความปลอดภัยครบๆนะครับ ระบบความปลอดภัยไฮเทค Adaptive Control พร้อม Stop and Go รุ่นนี้มีมาให้นะครับ ต่างจาก Toyota ตัดที่ความเร็ว 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แต่ยังสู้ Ford Ranger ไม่ได้นะครับ Ford Ranger มีเบรกมือไฟฟ้านะครับ พอ 5 3 4 2 1 มันจะเข้าออโต้โฮให้เลยนะครับท่านผู้ชม มันจะเบรกให้เลย แต่รุ่นนี้มันต้องดึงเบรกมือเองนะครับท่านผู้ชมนะ รุ่นนี้ก็มันจะอยู่ในตัว MU-X นะครับท่านผู้ชมนะ จะมีระบบนี้นะครับท่านผู้ชม แต่กระบะยังไม่ใส่นะครับท่านผู้ชม ก็ MU-X ก็ราคา 1,639,000นะครับท่านผู้ชม ส่วนเอเวอเรสต์ก็ 1,874,000นะครับ ก็ราคาโอ้โหกระโดดพรวดเลยนะครับ แต่รุ่นนี้นะครับเด่นด้วยฟังก์ชัน Adaptive Control ที่ราคา 1.9 แค่ 178,000 บาท คุณได้ราคานี้ Adaptive Control นะครับ แต่คุณอย่าไปมองยาริสเอทีฟนะ 699 เองนะครับ แต่รุ่นนี้มันเป็นเทอร์โบไงยาริสเอทีฟมันเครื่องยนต์ 1.2 นะครับ 94 แรงม้านะครับตัวนั้น 110 นิวตันเมตรสำหรับยาริสเอทีฟแต่รุ่นนี้เป็นกระบะเนาะก็เครื่องยนต์ 3.0 ใหญ่ดีครับ 190 แรงม้า 450 นิวตันเมตร รุ่นนี้ก็ถือว่าสุดยอดครับรุ่นนี้ก็จะไปสู้กันกับพวกเทอร์โบคู่ของมิตซูบิชินะครับที่เปิดตัวมาใหม่เทอร์โบคู่ของมิตซูบิชิไททันนะครับก็เป็นเครื่องยนต์ 2.4 นะครับท่านผู้ชมนะตัวนั้นก็แรงมากนะครับตัวนั้น 204 แรงม้า 470 นิวตันเมตรสำหรับมิตซูตัวใหม่นะครับแต่เปิดตัวปีหน้านะแต่รุ่นนี้ก็ความน่าสนใจคือเขาใส่ Adaptive Control มาไงคุณได้ตรงนี้นะครับก็ไฟหน้าออโต้ไฟสูงออโต้ความปลอดภัยถุงลมอาจจะได้แค่6ใบนะครับแต่โตโยต้าให้7นะครับฟอร์ดให้7แต่รุ่นนี้ให้6ก็ถือว่าครบนะครับโตโยต้ามีมากกว่าเขาคือตรงหัวเข่าแค่นั้นครับแต่แค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะครับสำหรับระบบความปลอดภัยถ้าคุณเล่นฟอร์ดเนี่ย1ล้านเลยนะครับ1,314,000 บาทสำหรับ Wildtrak เลยนะครับแต่นี้แค่1,100,000นะครับสำหรับเครื่องยนต์ 3.0 นะครับไม่แพงครับไม่แพงเล่นได้ครับเล่นได้นะครับขอบคุณสถานที่ถ่ายทำด้วยนะครับอีซูสยามซิตี้นะครับสาขานราธิวาสนะครับที่เอื้อเฟื้อรถถ่ายทำให้กับเราถ้าสนใจรถนะครับเชิญที่โชว์รูมได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ